สวัสดีครับวันนี้พบกับผม GCOY วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ใครเขาทำอย่างนี้
GTA San Andreas วันนี้เราจะไปเมือง เพื่อจะไปถ่ายหลักฐานให้กับ
เขามีฝีมือ
ใครวะมันชื่ออะไรนี่แหละ มันเป็นกลุ่มของใครนี่แหละ
เขาต้องทำได้
เดี๋ยว เรารอดูกัน เดี๋ยว โอเค ดูแผนที่ก่อน ชุบ
เรายังไม่ทำอะไรเลย
นะ ชุบ
ไม่เอาไม่
โอ้
ก็บอกให้ตั้งใช่
ทางมันอาจจะชันพันนิดหนึ่งภารกิจในผมเล่นหลายครั้งแล้ว
สนใจไม่ทำก็ไม่ทำ
แม่ง เล่นแล้วหัวร้อน
วันนี้ดูคากิกับคุณย่า
เล่นแล้วหัวร้อน
คากิมันหล่อว่ะ โตเป็นหนุ่มละ แล้วอย่างว่าคากิ ลูกแจ็คแฟนฉันไง
เล่นแล้วหัวร้อนภารกิจนี้
แม่ดิ แม่สวยอ่ะ
ชุบอ๋อ
ใครสวย
คนมันขับรถอะไรแบบนี้ เสียงในเกมมันจะไม่ดัง ว่าเราปิดเสียง มาแล้ว
แม่สวย
ลูกจ๋า ซึ่งเราก็ทำภารกิจ เยอะเนี่ย ไปบ้างส่วนหนึ่ง ถ้าเราตายเนี่ยหรือว่ารถของซีซ่าล้มเมื่อไหร่เราก็จะแบบ ไม่อยากพูดเลย ไปยัง กบ ซีซ่าน่าจะไปไหนเนี่ยเอ้ยน้องชายบังมา ชุบอ่ะมาทางนี้ มาทำไมเอ่ย มันกระโดดไม่ได้ ซีซ่าเดินช้า ซีเจฉันอยากให้ดูให้ถ่ายรูปไว้ ถ่ายรูปอะไรถ่ายรูปวิวเหรอ นะ ใครอะ เฮ้ยนี่มันรถ ไรเดอร์นี่มันไรเดอร์เนี่ยอุดถ่ายรูปไว้ แบ็กเมย์ไรเดอร์ มีใครอีกไหม รถใครอีกนะ รถใครอะ รู้จัก อันนี้ผู้ก่อการร้ายกัน จุ๊บ เขาน่าจะไม่ได้ยินเสียงที่เราถ่ายแล้ว ใครอีกวะเนี่ย ใครอะ ใครวะเนี่ย ถ่ายแบ็กเมย์ไปก่อนโฟโต้ ใครครับเนี่ย โอ้โหรถสีม่วงมาเลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ใช่นี่ไง ไม่น่าจะเป็นใครเนี่ย ถึงเวลากับซันแอนเดรสเอ้ยไม่ใช่ กับซันเฟียโร กัน
ครับ โอเคพี่เดี๋ยวผมโอนไปเบอร์นี้นะ โอเคครับผม
โอ้ขอบคุณมากซีซ่าขอบคุณที่มาส่งฉัน ไม่เป็นไรซีเจฉันจะกลับกบเดอะกบอะไรเนี่ย Goodbye จบภารกิจ เดี๋ยว ผมขอไม่กี่วินาทีแป๊บหนึ่งมีคนโทรมาอีกละแค่นี้แหละ เรามีภารกิจของใครบ้างเนี่ย ตัว S คือใครนะ มีของอูซี่ แล้วก็ น้องชายน้องเขย ไปถึงเวลา Jetpack มา เราจะบินกลับเมืองกัน เราจะบินกลับไปซันเฟียโร
โอนแล้วพี่
เมื่อกี้ไม่มีอันนี้เหรอสุ่มเมื่อกี้ไม่มีอะไรวะ มันชื่ออะไรวะ Big Smoke ไม่มี คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงสัก5 นาที ไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าเราแค่มาทำคอนเทนต์ คลิปเฉยๆ คลิป เขาบอกว่าในป่านี้มันมี Slender Man นะฮะ มีรถบ้านด้วยยิงได้ไหม ยิงไม่ได้ นี่มันวิ่งเราวิ่งอย่างเร็ว วิ่ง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 ไป ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแค่จะมาโชว์ ถ้าเราจะมาป่วนเมืองกันแค่นั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ